สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พร้อมจะเรียนกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 22 นะคะ หนูทำความสะอาดค่ะ มาดูหัวข้อแรกนะคะ การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนหน้าที่ 22 นะคะ สถานที่ต่างๆ เช่นห้องเรียน ควรดูแลให้สะอาด และจัดเก็บสิ่งของต่างๆ ให้เรียบร้อยเสมอ เพื่อให้สถานที่สะอาด สวยงาม น่าอยู่ และน่าใช้นะคะ มาดูหลักการทำความสะอาดค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ จัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ 2. เลือกอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เหมาะสมกับงานค่ะ 3. ทำความสะอาดจากบนลงล่าง และจากด้านในออกด้านนอกนะคะ 4. ปัดกวาดและเช็ดถูในทิศทางเดียวกัน 5. ตรวจสอบความสะอาดของสถานที่หลังทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดกันนะคะ นักเรียนดูตามเลยนะคะ เปิดหน้าที่ 22 นะคะ ไม้กวาดดอกหญ้า ใช้ทำอะไรเอ่ย ใช้กวาดเศษผงหรือขยะบนพื้นแห้งนะคะ 2. เครื่องดูดฝุ่น ดูดฝุ่นและเศษผงต่างๆ บนพื้นแห้งค่ะ 3. ถังน้ำนะคะ ถังน้ำใช้ใส่สำหรับน้ำซักผ้าถูพื้นค่ะ ต่อมานะคะ ที่ตักผง ใช้โกยหรือตักเศษผงหรือขยะเพื่อนำไปทิ้งค่ะ ไม้กวาดขนไก่ใช้ปัดฝุ่นบนเครื่องเรือนหรือสิ่งต่างๆค่ะ ไม้ถูพื้น ใช้ถูทำความสะอาดพื้นค่ะ ไม้กวาดหยากไย่ใช้ปัดกวาดหยากไย่บนเพดานและผนังค่ะ เมื่อนักเรียนฟังจบแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ใส่สมุดค่ะ ให้นักเรียนวาดอุปกรณ์การทำความสะอาดคนละ 1 ชนิด พร้อมทั้งบอกชื่อและวิธีการใช้งานนะคะครูทรายยกตัวอย่างนะคะของครูทรายครูทรายจะวาดรูปที่ตักผงนะคะ จากนั้นเขียนชื่อที่ตักผงค่ะ แล้วบอกนะคะ เอาไปทำอะไร ใช้โกยหรือตักเศษผงหรือขยะเพื่อนำไปทิ้งค่ะ จากนั้นขีดเส้นใต้เสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหมั่นดูคลิปซ้ำหรืออ่านหนังสือนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ